ใจซึ่งกันและกัน อาศัยศีลอาศัยธรรมเป็นกรอบเป็นระเบียบเป็นกติกาประคับประคองเรา เอื้อเฟื้อในการประพฤติปฏิบัติ เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนผู้ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ฉะนั้นจึงอยากพูดในส่วนที่จะทำให้งานนี้เรียบร้อย เอื้ออำนวยต่อการประพฤติปฏิบัติทางจิตให้มากที่สุด ระเบียบกติกาเราจะไม่พูดอะไรกันมาก ให้ทุกคนมีจิตสำนึกรู้ว่าเรามาฝึกมาฝน จะเรียกว่างานบุญก็ให้มันเป็นบุญไป ผู้ที่มาถวายภัตตาหาร ถวายน้ำปานะ มากราบมาไหว้ ฟังเทศน์ฟังธรรม มานั่งเจริญสมาธิภาวนา เดินจงกรมร่วมกัน ส่วนหนึ่งนั่นคือเราต้องการบุญ ปรารถนาบุญ มาเอาบุญงานบุญ แต่อีกมุมหนึ่งอยากชวนท่านทั้งหลาย มองดูว่างานนี้เป็นงานต่อสู้ งานรบกับกิเลส นอกจากเป็นงานบุญแล้วให้เราเข้าใจว่าเป็นงานต่อสู้ เป็นงานรบกับกิเลส โลกเป็นแดนอุบัติการณ์ของบุญและบาป เป็นสนามรบของกิเลสและคุณธรรม โลกแผ่นดินนี้ก็ตาม โลกคือหมู่สัตว์ก็ตาม สำคัญที่สุดโลกคือใจเรา จิตดวงนี้เกิดได้ทีละอย่าง กิเลสเกิด คุณธรรมตาย คุณธรรมเกิด กิเลสตาย เกิดได้ทีละอย่าง ท่านดูลมหายใจให้ชัดเจนสิ ลองยืดตัวตรงตรงนี้ ยืดตัวตรงๆ ดูลมหายใจเข้าชัดเจน ให้มันชัดที่สุด พอเรามีสติเห็นลมหายใจเข้าชัดเจนปั๊บ ความฟุ้งซ่าน ความรำคาญ ความเผลอเหม่อลอย ขาดไปเป็นห้วงๆ ถ้าสติสัมปชัญญะอ่อนแรง จิตเราก็ฟุ้งซ่านอีกครั้ง นั่นคือกิเลสเกิด มันก็จะอยู่แค่นี้ ต่อสู้กันแค่นี้ แม้แต่ในใจเรา เวลาที่ดีใจเสียใจก็ตาย เวลาที่เสียใจเกิดดีใจก็ตาย เวลาที่รักเกิดโกรธก็ตาย เวลาที่โกรธเกิดรักก็ตาย มันมีอยู่แค่นี้ มืดกับสว่าง ขาวกับดำ แต่จิตของผู้บำเพ็ญ จะสนับสนุน จะเปิดโอกาสให้อะไรเกิดขึ้นในใจ เชื่อว่าทุกคนต้องการให้คุณงามความดีเกิดขึ้นในจิตในใจของตนเอง <coughs> แต่เราอยู่กันหลายคน ทำอย่างไรมันจะเอื้ออำนวยให้คุณธรรมเกิดขึ้นในจิตของเราก็ตาม ในจิตของเพื่อนผู้ร่วมบำเพ็ญก็ตาม ความเข้าใจร่วมกันยึดระเบียบเดียวกัน ฉะนั้นจึงขอความพร้อมเพรียงเวลาที่เสียงระฆังดังปั๊บในเวลาภาคเช้า เราก็จะรีบทำธุระ ไม่จำเป็นเราจะไม่พูดไม่คุยรีบไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็เข้าสู่สถานลานธรรมมาถึงก็กราบ กราบแล้วก็นั่งในที่เดิมของเราจำให้ได้ นั่งในที่เดิมของเรา พยายามต่อสู้อย่าให้ความง่วงเข้าครอบงำ ยืดกายขึ้นให้ตรง ขาขวาทับขาซ้ายมือจะวางทับขวาทับซ้ายก็ตามหรือจะวางพาดเข่าก็ไม่เห็นเป็นไร จะดูที่จุดลมกระทบ ดูลมยาวก่อนอย่างน้อยเนี่ย300 รอบจึงปล่อย เอาให้เห็นเลยเข้าก็รู้ ออกก็รู้ เข้ายาว ออกยาว ละเอียดสุดนับหนึ่ง เข้ายาว ออกยาวสุดนับสอง ให้ได้สัก300แล้วก็ปล่อยดูมัน ถ้าเกิดมันง่วง ลืมตา ลืมตายังไม่อยู่ มองดูหลอดไฟแล้วก็หลับตาสร้างอโลกสัญญาเหมือนกับแสงสว่างอยู่ระหว่างหัวคิ้วเรา ห่างออกไปสักหนึ่งคืบ เพราะถ้าเราดึงมาใกล้แล้วมัน
เธอจะแต่งงานกับเขาไม่ได้นะ ทำได้สิ และฉันต้องทำด้วย ฉันจะทำทุกอย่าง และจะทำทุกวิถีทาง